ตามมาดูหมอชิตสอง ศูนย์กลางการขนส่ง บขส ทั่วประเทศไทยด้วยรถทัวร์กันนะครับ ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ อยากให้เพื่อนเห็นต้องกดแชร์ และอยากดูคลิปต่อๆไปต้องกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เล่าสู่กันฟังวันนี้เดี๋ยวเราพามาชมหมอชิตสองนะครับ เป็นที่ที่รวบรวมขนส่งหรือบขส.ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ที่อยู่กรุงเทพมหานครก็จะเป็นรถที่กระจายไปต่างจังหวัด ทั่วประเทศเลยนะครับ เป็น รถทัวร์นะครับ ตอนนี้เราก็เดินอยู่ ข้างหน้าหมอชิตนะครับ ก็ กำลังจะเดินเข้าไป ในตัวอาคารเดี๋ยวตามไปชมเลยนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นป้าย บริษัทขนส่งจำกัดนะครับ หรือว่าหมอชิตสองนะครับ เป็นป้ายขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไป ภายในอาคารนะครับ แท็กซี่ก็มารับส่งผู้โดยสารค่อนข้างจะเยอะนะครับ เข้ามาด้านหน้านะครับ ก็จะมีช่องจำหน่ายตั๋ว ภาคตะวันออกนะครับ ก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในประตูนะครับ ก็จะเจอที่ที่ตรวจกระเป๋าเนาะ สแกนกระเป๋านะครับ ก่อนที่จะเดิน เข้าไปด้านในก็มีการคัดกรอง โควิดด้วยนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสายตะวันออก ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะครับ นี่เป็นบรรยากาศชั้นหนึ่งนะครับของ หมอชิตสองนะครับ ก็จะมีช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับ ว่ามี ความสวยงามหรือขนาดใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็จะมีที่นั่งของผู้มารับบริการอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ช่องจำหน่ายตั๋วก็จะอยู่ บริเวณด้านหน้าด้านหลังนะครับ รอบๆเต็มไปหมดนะครับ แล้วแต่บริษัททัวร์ที่ ที่เขาขายตั๋วนะครับ ตอนนี้เราขึ้นบันไดเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสามนะครับ เพื่อที่จะไปดูบรรยากาศ ของเส้นทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็น หรือว่าเส้นทางของภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดไปนะครับ คำนี้ก็เป็นบรรยากาศชั้นสามของหมอชิตนะครับ ก็จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วเช่นเดียวลักษณะแบบเดียวกันกับกับชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีเก้าอี้ นั่งรออยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วของรถบขส.รถร่วมบริการหรือว่า รถทัวร์ที่จะวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เส้น ที่จะวิ่งไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เนี่ยครับเราพาเดินดูตารางรถแล้วก็ บรรยากาศนะครับ ครับ พนักงานก็ จะมาเรียกหรือว่าบอกเส้นทางวิ่งนะครับ ออยู่ข้างหน้าบริษัททัวร์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นช่องเดินเข้าไปซื้อตั๋วรถทัวร์ เป็นช่องๆนะครับ มีหลายขนาดนะครับ ก็จะเป็นรถปหนึ่งรถปสองรถ ปรับอากาศรถ วี ไอ พี อย่างเงี้ยครับ ก็แต่ละบริษัทก็ มีความหลากหลายแตกต่างแล้วแต่คนชื่นชอบนะครับ อันนี้เราเดิน จากชั้นสามเนาะก็เดินทาง ข้ามไปเพื่อที่จะไป ชานชาลาจอดรถนะครับ ก็ เห็นบรรยากาศก็คือทำใหม่นะครับ ก็คือ ทาสีทำช่องทางเดินใหม่ก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ ก็จะมีร้านขายสินค้าเป็น ระยะระยะนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงตรงทางคนเดินพิการนะครับ เพราะว่ามันเดินสะดวกกว่านะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นชานชาลารถที่จอดรอรับผู้โดยสารนะครับ ที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินชมชานชาลาให้ให้ ให้หมดให้สุดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เรามีเวลานะครับ ก็จะพาเดินชมเนี่ยครับบรรยากาศของผู้โดยสารที่นั่งรอชานชาลารถ ทัวร์ที่จะออกต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีร้านเช่าขายขนมขายน้ำขายอาหารนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ผู้โดยสารซื้อเนาะแล้วก็เพื่อความสะดวกสบายในการจับจ่าย นี่ก็จะเห็นบรรยากาศของรถ ตอนเย็นนะครับ ที่มาจอดรอที่จะวิ่ง ในตอนเย็นในตอนค่ำคืนนี้นะครับ ที่จะรอรับผู้โดยสารที่จะวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับ ในบิลตั๋วที่เราซื้อนะครับ ก็จะมีบอกว่าอยู่ชานชาลาที่เท่าไหร่ หมายเลขเท่าไหร่นะครับ เราต้องมาให้ถูกรถถูกเวลานะครับ เราถึงจะไม่ขึ้นรถผิดเนาะ เพราะว่า ชานชาลาค่อนข้างเยอะ รถค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ลักษณะรถก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เรานำมาให้ชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกลับพัทยากันนะครับ นี่ก็คือเป็นรถร่วมบขสนะครับ พัทยาที่เราจะขึ้นรถเดินทางกลับครับผม มีอะไรแนะนำก็สามารถติชมได้นะครับ คลิปนี้เรานำมาฝากเพื่อให้เห็นบรรยากาศของหมอชิตสองนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ